สวัสดีผมบ๊อบบี้วันนี้ทุกคนอยู่เกม Ultra Age ก่อนที่จะเล่นก็ setting นะ แล้วก็ audio ปะวะแล้วก็ music volume นะ น่าจะดีขึ้นเยอะเลย โล่งหู ไม่ได้รับความยาก easy กับ normal แล้วก็ hard เรากลางๆ เฮ้ย ระบบดี skip ชอบมันเราต้องไปทางนี้นะไอ้นี่ Hurry อ่ะฉันชื่อ Hurry อ่ะ เออไม่คุย ไปต่อ ลุย
The problem is that there's a strange phenomenon occurring nearby.
นะ นายช่วยหุบปากแล้วก็เดินต่อไป ได้ไหมไม่ต้องพูดเยอะก็ได้นะ ผมแปลมั่ว
Damn that robot.
โอ้ย ไอหุ่นกระป๋องหน้าโง่อุ้ยมีสคริปต์ให้ทุกฉากเลยชอบ โอ้เหมือนเราจะเจอหุ่นยนต์ ซึ่งมันมาเป็นฝูงเลย คอมโบยังไงนะคลิกขวา ชึบชึบชึบกระโดดขึ้นแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมา โอ้โอ้ชิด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 ทิ้งดิ่งลงมา ฝันทุกเชงชุงชิงชังฮะยิปูเปโปะบาปมาให้ อุ้ยทำให้กูดูโง่
Elvis, what happened?
มันตัวบ้า อะไรนะไอหุ่นกระป๋อง
Have all the NSPs gone?
เพื่อนฉันเองอะโอ้ย ดึง หลบโดดทุบดึง บาปมาให้ ดึง หลบ หลบดึง ดึง ไม่มีฮิวเหรอจะแตกแล้วนะเราเจอหุ่นกระป๋องหนึ่งตัว ทำการ
Hey,
คิวมัน
I just realized you're a robot, yet you didn't get hacked.
What? Are you disappointed?
หลบ กระโดด
I'm superior.
ทุบ Game over ฉันกลับมาแล้วไอ้หุ่นกระป๋องโสโครกมาต่อกันยกที่สองคอมโบกลางอากาศ มานี่ นี่เหมือนจะเป็น
Frontier spaceship.
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อาฮ่ามันมีตัวใหญ่ ลองบอสเหรอ Heavy Armor โอ้ โอ้เดี๋ยว อุ้ยเชี่ยลืมไปมาตีสองที โอ้ยเดี๋ยวนะ ไอหุ่นกระจอก What the fuck ใหญ่กว่าเดิม โอ้ เดี๋ยวเอาหุ่นกูขึ้นมา นี่แน่ โอ้โหโอ้โอ้โอ้นี่เสาอะไรโอ้นี่คือจุด save ว้าวใช่หรือเปล่าไม่รู้อะมั่วไปงั้นแหละมีแร่สีแดง
Ahead.
ไม่จำเป็นต้องเข้า cutscene ทุกอันก็ได้นะเว้ยเอาจริงมันต้องใช้ดาบคาตานะที่ขึ้นเมื่อกี้นี่
It'll give up the energy without a fight.
ผมฉันคิดว่าต้องฆ่าตัวนั้นใช่ไหม
This one is bigger than the
อย่ากูจอบแมนนายเข้าใจถูกแล้วอุ้ยเชี่ยโอ้โอ้มาดิหน้าไถเหรอคิดว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันหืม อย่ามาเหิมเกิมกับพี่นะน้องได้ดาบใหม่ ได้ดาบใหม่ ว้าว
Great work! Let's keep going.
ดาบแต่ละสายเหมือนจะใช้เฉพาะไอ้ดาบใหญ่เนี่ยเฉพาะตีหุ่นกระป๋องแน่ๆเลยแล้วทำไมมันลุมเราล่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
First Drapalos, now Medea's henchmen.
ทำไมลุมล่ะครับ ทำไมลุมล่ะน้อง มานี่ดิ ฟันต่อคอมโบตามด้วยตัวต่อไป จับ ดึง ดึง เรียบร้อยมันต้องใช้ดาบไฟฟ้าเอ้ยแบบไม่ใช่ดาบสีเหลือง โดนจิ้มหลบ ดึง ปับปับปับแปะปะโคระปะสกระดึงเข้าหาหลบไปหนึ่งที อ๋อเต็มเต็มเอี่ยวโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ทุ่มไปหนึ่งทีโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ ทุ่มไปหนึ่งทีโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ทุ่ม ตาย
Even heavy armor!
ฮีน
We're going to knowledge in mind?
ผมว่าต้องใช้จอยเล่นอ่ะผมว่าสนุกกว่านี้
To Calion too?
พอมันใช้เมาส์คีย์บอร์ดแล้วมันไม่ค่อยแบบ
Anyway,
หมุนไม่ทัน
some
น่าจะเป็นดาบสายฟ้า
Whether you die by Medea's hands or die of old age, you'll have no future.
หรือเปล่า ส่งมาส่งชิ้นส่วนตัวนายมา โอ๊ยเจ็บ อ่ะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นดาบใหม่อยู่ไหนวะนี่ดาบใหม่ครับผม ยุยยุย ฮึบฮึบ finish เหมือนผมจะเจอหมามา3สีแล้ววะ สีแดงสีฟ้าสีม่วง
I'm detecting some very powerful energy inside this building.
เอ๊ะสีม่วง ยังนี่ ผมจะเจอแต่สีเหลืองปะ
Frontiers building.
ใช่ไหมพวกหุ่น ยนต์
We seem to be on the right path.
3,000
There's no end to them.
แป้ง ไปกันต่อทางข้างหน้านี้ ประตูเปิดออกอยากเจอบอสอะมีบรอชไหม เฮ้ยทำไมหมามาอยู่นี่วะ ทำไมเธอมาอยู่ในนี้ล่ะเจ้าหมาน้อย ขอแบบเท่ๆ เออไม่โดน ขอแบบเท่ๆ โอเคไม่เท่เท่าไหร่แต่ก็ยังเท่อยู่ ได้ไมโครชิปมาไว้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  หุ่นกระป๋องเต็มไปหมดเลย แพ้ดาบใจใช่ไหมล่ะ2,000 ปลด limit ชีวิตเกินร้อย โดนแบบใจ อะไรอะไรอะไรทำอะไรทำอะไร เลี้ยวซ้ายตรงหัวโค้ง เพื่อเก็บ item โอเคแล้วก็ไปกันต่อ หมาสีม่วงจริงด้วยอุ้ยโคตรแรง โอ้ยเดี๋ยวเวลานอกเวลานอก โอ้โอ้โอ้ขอเวลานอกขอเวลานอก กูบอกว่าเวลานอกไม่รู้เรื่องไงวะ โอ้ หลบ โอ้โหโคตรไทย อุ้ย ยุงลายตัวนั้นฉันเห็นมัน ต้องสายเลือดทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหล ลง จากบนหลังคาพระอาทิตย์ส่องแสงร้ายแรง ลับตา ลับตาจริงเลย ฟักอยู่ไอหมาม่วงมาใหม่ดิ ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว อุ้ย ขอโทษขอโทษ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอตาก่อนอุ้ยเชี่ยมึงตีไกลไกลหลบ หลบ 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 หลบหลบโอ้หลบหลบหลบ หลบ หลบ รอบนี้ฉันแข็งแกร่งกว่าเดิม แบบ เท่ๆดาบไม้ดาบไม้ ดาบอะไรไม่รู้อ่ะ ต้องไปลอง ดาบนี้แล้วก็น่าจะดี โอเคผมสำหรับเกม Ultra Age ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามดูนะสำหรับวันนี้ see you Have a good time บ๊ายบายครับดาบมายังไม่ได้ลองเลยอ่ะ